ก็ขอให้นั่งสบายๆนะ เช้าวันนี้เราก็ได้สวดมนต์เช้า โดยการเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าพระธรรมและพระสงฆ์ เป็นการทำหน้าที่ของเรา เพื่อแสดงถึงซึ่งความเคารพ ต่อแต่นี้ไปก็เป็นเวลาของการทำสมาธิ มอบกายถวายชีวิตต่อพระพุทธเจ้า และครูบาอาจารย์ ช่วงเวลานี้เราก็จะได้ทำสมาธิกัน ก็ขอให้นั่งในท่าที่สบายๆ วางมืออย่างสบายๆตามธรรมชาติ และค่อยๆหลับตา ขอให้น้อมมาระลึกรู้ถึงร่างกายของตนในขณะนี้ อันนี้วิธีการรับรู้ร่างกายของเราที่อยู่ขณะนี้ก็คือรับดูที่ร่างกายของเรานั้นสัมผัสกับอาสนะหรือพื้น และเท้าที่แตะที่พื้น นี่คือบริเวณที่เราจะรู้สึกร่างกายของเราได้ ช่วงเวลานี้ก็ไม่มีที่ใดที่จะต้องไป ไม่มีสิ่งใดที่จะต้องแก้ไข เพียงแค่อนุญาตให้ตนเองได้อยู่กับปัจจุบันขณะ อย่างเรียบง่ายๆ เมื่อเราผ่อนคลายอย่างนี้แล้ว ก็น้อมจิตมารู้จักลมหายใจ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องปรับเปลี่ยน เพียงรับรู้ลมหายใจตามธรรมชาติ เราเข้าใจรู้ลมหายใจที่เข้า และรู้ลมหายใจที่ออก อาจจะรับรู้ลมหายใจที่จมูกก็ได้ หรือว่าพองยุบของหน้าท้อง เลือกเอาจุดใดจุดหนึ่ง แล้ววางใจอยู่ตรงกลางนั้นๆ ถ้าหากว่าจิตเผลอ เผลอไปที่อื่น ในเวลานี้ก็อย่าไปตำหนิ หรืออย่าไปพร้อมกับ อย่าเที่ยวพร้อมกับจิตที่เผลอ แต่ตั้งสติให้รู้ว่าจิตนั้นเผลอ แล้วค่อยๆ พาจิตกลับมาอย่างลมหายใจ ทีนี้การที่เราดึงจิตมาที่ลมหายใจเนี่ย ทุกครั้งที่กลับมาทัน กลับมาได้ นั่นเรียกว่าการเจริญสติ อันนี้การรู้ทุกกิริยา นั่นเรียกว่าการปฏิบัตินั่นเอง หลังจากจิตของเราสงบแล้ว นอกจากจะเพียงแค่รู้ร่างกายผ่านลมหายใจ เราก็ต้องมารู้สึกต่างๆ ความอุ่น ความเย็น ความร้อน ความหนาว ความนิ่ง ความเคลื่อนไหว ความสบาย ความไม่สบาย ต่างๆ เหล่านี้เราก็กำหนดรู้ไป โดยไม่ตัดสิน โดยไม่วิเคราะห์ ไม่เพิ่ม ไม่ลด แต่จะอยู่กับปัจจุบัน รู้อารมณ์แต่ละขณะ แต่ละขณะที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอยู่อย่างนี้ ขยายขึ้นไปอีกก็คือเวลาที่เราออกจากสมาธิไปเดินไปนู่นไปนี่ นั่งนู่นนั่งนี่ ทำนู่นทำนี่ ก็ทำด้วยสติ การเดินเนี่ย เดินจงกรม เดินจงกรมนี่คือต้องเดินกลับไปกลับมา เรียกว่าเดินจงกรม ถ้าเดินต่อเนื่องไม่ได้เรียกว่าเดินจงกรม อันนี้เรียกว่าเดินถึงจะเป็นเดินจงกรม เป็นวงกลมก็เถอะ แต่ก็ไม่ถือว่าเป็นการเดินจงกรม ต้องเป็นการเดินไปมา และมีสติกำหนดรู้ นี่เรียกว่าเดินจงกรม แต่ถ้าเดินในวงกลม นี่เรียกว่าเดินเพื่อออกกำลังกายนะ เดินอาจจะมีสติบ้าง แต่ก็เพลิดเพลินในธรรมชาติ เพลิดเพลินในความคิด เพลิดเพลินในความสิ่งที่ตนเองชอบ นั่นก็คือสนองอารมณ์กิเลสของตนได้ แต่ถ้าหากว่าเราเดินกลับไปกลับมากลับไปกลับมา นั่นก็คือช่วงการฝึก ฝึกจิตของตนให้พยายามอยู่กับนิ่ง อยู่กับอารมณ์เดียวนั่นเอง ในเวลานั้น บางทีก็สงบ บางทีก็ไม่สงบ บางทีก็เฉยๆ ก็รู้ไป ไม่ว่าจะสิ่งใดเกิด ล้วนเป็นสิ่งที่ยอมรับกันให้ได้ ว่ามันเป็นสิ่งที่ทดแทนของเก่า ก็ขอให้นำความรู้สึกเหล่านี้ สตินี้ไปปฏิบัติไปเรื่อยๆ ก็คือแค่รู้ตัว ได้สังเกตไปเรื่อยๆ จนกระทั่งพอสมควรแก่เวลา